เหตุเกิดในเหมืองแร่ เรื่องเล่าต่อไปนี้ว่ากันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่แอฟริกา คนงาน6คนกำลังทำงานอยู่ในเหมืองแร่ ทันใดนั้นเหมืองถล่ม ทางออกถูกปิดกั้น ไม่สามารถติดต่อโลกภายนอกได้ ทุกคนมองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนก ต่างรู้ชะตากรรมของตนเอง ด้วยประสบการณ์ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดจากนี้ไป ก็คือการขาดออกซิเจน อากาศในอุโมงค์แคบๆห้องนี้คงอยู่ได้อีกสัก3ชั่วโมง อย่างมากก็ไม่เกิน3ชั่วโมงครึ่ง ผู้คนที่อยู่ข้างนอกรู้แล้วว่าพวกเขาถูกปิดกั้นอยู่ในนี้ มีอยู่ทางเดียวที่จะช่วยชีวิตพวกเขาได้ ก็คือการเจาะอุโมงค์เข้าไปหาพวกเขาโดยด่วน แล้วก่อนที่จะไม่มีอากาศให้หายใจ ผู้คนข้างนอกจะสามารถกรุยทางเข้าไปช่วยชีวิตพวกเขาทันหรือไม่ เขาตัดสินใจที่จะต้องช่วยกันถนอมการใช้อากาศที่เหลืออย่างมีคุณค่าที่สุด ด้วยการพยายามไม่ให้มีการเคลื่อนไหวของร่างกายเพื่อประหยัดพลังงาน ปิดกระบอกไฟฉายของทุกๆคน แล้วทุกๆคนก็นอนราบกับพื้น ท่ามกลางความมืดมิด ทุกคนเงียบ เวลาค่อยๆผ่านไป สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ เวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว ทั้ง6คนนี้มีเพียงคนเดียวที่มีนาฬิกา ในสภาพเช่นนี้ เวลามักจะผ่านไปช้ามาก จึงมีคำถามจากแทบทุกคน แทบค่อนข้างถี่ ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ยิ่งถามก็ยิ่งเพิ่มความกังวลให้กับทุกคน ความหวังหมดสิ้นลงไปทุกลมหายใจ ความกังวลเพิ่มขึ้น การหายใจก็เริ่มแรงขึ้น นั่นคือการเร่งให้พวกเขาเดินสู่จุดหายนะให้ไวขึ้น สุดท้ายก็เลยตกลงกันว่า ให้คนใส่นาฬิกาคอยรายงานเวลาให้ทราบทุกๆครึ่งชั่วโมง ไม่อนุญาตให้ใครถามเรื่องเวลาอีกเป็นการส่วนตัว ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ครึ่งชั่วโมงผ่านไป คนใส่นาฬิกาก็รายงานว่าผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง มีเสียงถอนหายใจและเสียงบ่นพึมพำแบบสิ้นหวัง บรรยากาศเต็มไปด้วยความหดหู่ คนใส่นาฬิกาตระหนักว่าการรายงานทุกๆครั้งของเขาจะเป็นการเพิ่มความกังวลให้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเป็นการบรรเทาความทุกข์ใจของเพื่อนๆ การรายงานเวลาครั้งต่อไปของเขา เขาแอบยึดไปเป็น 45 นาที แทนที่จะเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ไม่มีใครสงสัย เพราะทุกคนเชื่อเขา เมื่อการพูดปดครั้งแรกประสบความสำเร็จ การรายงานเวลาครั้งต่อไปจึงถูกยึดออกไปเป็น1ชั่วโมงเต็ม เมื่อเขาประกาศเบาๆว่า ผ่านไปแล้วอีกครึ่งชั่วโมง ทุกคนก็จะมีคำตอบในใจว่าตนจะเหลือเวลาของชีวิตได้อยู่อีกนานแค่ไหน เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ผู้คนที่อยู่ข้างนอกรีบเร่งขุดเจาะอุโมงค์อย่างไม่คิดชีวิต พวกเขารู้ตำแหน่งแห่งที่ของคนที่ติดอยู่ในเหมือง แต่ไม่มีใครแน่ใจว่าจะสามารถเจาะทะลุเข้าไปช่วยพวกเขาได้ทันเวลา 4 ชั่วโมงหรือไม่ 4 ชั่วโมงครึ่งผ่านไป พวกเขาสามารถเจาะทะลุถึงตำแหน่งเป้าหมาย สิ่งที่พวกเขาคาดคิดไว้ก็คือ คงจะได้พบศพ 6 ศพของคนทั้งหมด แต่สิ่งที่ไม่ได้คาดหวังมาก่อนก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อพบว่ายังมี 5 คนที่มีชีวิตอยู่ด้วยลมหายใจที่ค่อนข้างโรยริน มีเพียง1คนที่เสียชีวิต คุณสามารถเดาได้ไหม ว่าเขาคนนั้นคือใคร ใช่แล้ว เขาผู้นั้นก็คือคนที่สวมใส่นาฬิกา ในสภาพเวลาที่คับขันเช่นนี้ สภาพจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด 5 คนที่ไม่ทราบสภาพความเป็นจริง ย่อมมีกำลังใจมากกว่าคนที่ 6 และคนที่ 6 ที่มีน้ำใจต่อเพื่อนๆ เป็นคนเดียวที่แบกรับรู้ความจริงไว้แต่เพียงผู้เดียว ซึ่งเป็นความจริงที่โหดร้าย แต่ถ้าไม่มีน้ำใจจากคนที่ 6 5 คนที่เหลือคงไม่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ บางครั้งการที่เรารู้ความจริงในบางเรื่อง อาจจะดีกว่าการต้องมารับรู้ความจริงที่โหดร้าย ขอคารวะต่อผู้เสียสละด้วยดวงใจ